ยุคนี้มีเงินนับเป็นน้องมีทองไม่ใช่แค่พี่แต่นับเป็นพ่อเลยนะครับ และผมย้ำตลอดเวลาครับว่าทองคำเอาชนะเงินเฟ้อได้อย่างสบายๆครับ และนี่คือจุดประสงค์แรกในการลงทุนนั่นก็คือ wealth protection หรือปกป้องความมั่งคั่งนั่นเองเนาะยิ่งถ้าใครซื้อทองคำไว้ตั้งแต่ต้นปีผลตอบแทนสูงถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าขึ้นโหดเหมือนโกรธใครมา แต่หลายคนอาจไม่อยากไปต่อคิวซื้อทองคำถูกไหมอยากซื้อทีละนิดทีละหน่อยเก็บเล็กผสมน้อยครับจะซื้อออนไลน์ก็กลัวไม่ปลอดภัยเพราะว่าปีนี้มีข่าวมีคราวมีเรื่องราวกันเยอะเหลือเกินใช่ไหมครับคลิปนี้จารย์โจมีแอปที่ทั้งปลอดภัยง่ายสะดวกมาฝากกันห้ามพลาดครับ ต้องบอกว่ายุคนี้มีเงินนับเป็นน้องมีทองนับเป็นพี่คำกล่าวอันเนี้ยมันไม่ได้เกินจริงอีกแล้วนะครับเพราะอะไรเพราะว่าราคาทองมันขึ้นโหดเหมือนโกรธใครมาถูกไหมราคาทองคำตั้งแต่ต้นปีถ้าใครซื้อไว้เป็น ยู เอส ดอลลาร์นะครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาจากต้นปีที่ สองพันห้าสิบเก้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์เนาะโหพุ่งมาที่ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ยู เอส ดอลลาร์ per ounce นะครับ อันนี้ณวันที่ หนึ่ง November ปีนี้นั่นเองเนาะ หรือขึ้นมาถึง เจ็ดร้อยยี่สิบแปด ยู เอส ดอลลาร์ โหดมากๆเนาะ สามสิบห้าจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ถ้าใครซื้อทองคำในประเทศไทย เก้าสิบหกจุดห้า เนี่ย เป็นบาทแล้วกันเนาะ บาทละ สามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย เนี่ยตอนต้นปีอะมาถึงตอนเนี้ย หนึ่ง November เหมือนกันเนาะ ประมาณ สี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทต่อบาททองคำ โหดไม่ต่างกันนะ ขึ้นมาถึง หนึ่งหมื่นหกร้อย บาทหรือ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ทีนี้มาเจาะที่สาเหตุทองขึ้นแรงก่อนดีกว่านะครับ ข้อแรกครับ แน่นอนครับ มันคือความไม่แน่นอนในสถานการณ์ของโลกนั่นเองเนาะ โดยเฉพาะในพวกสภาวะสงครามอะเงินส่วนหนึ่งของโลกถูกโยกเข้าสู่สินทรัพย์ปลอดภัยหรือ Safe Haven นั่นก็คือทองคำนั่นเองเนาะ ข้อสองครับ การที่เราเห็นอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางต่างๆทั่วโลก โดยเฉพาะนำโดยเฟดหรือของสหรัฐเนี่ย มันเริ่มมีแนวโน้มที่จะปรับตัวลงนะครับ ทีนี้ถามต่อทำไมทองน่าสนใจและควรมีติดพอร์ตการลงทุนของเราอยู่เสมอเลยเนาะ ข้อแรกครับ ผมบอกประจำเลย ย้อนกลับไปดูในคลิปก่อนๆว่าเก็บเงินสดมีแต่จนลงถูกต้องครับ เพราะเงินมันทำไมด้อยค่าลงทุกวันเราเรียกมันว่าเงินเฟ้อนั่นเองถูกไหมครับ ในขณะที่ตัวทองคำอ่ะมันให้ผลตอบแทนเฉลี่ยตั้งแต่ประมาณปี สองห้าหนึ่งสี่ เลยถึง สองห้าหกหก นะ ช่วงระยะเวลายาวๆเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ชนะเงินเฟ้อเห็นเห็นเห็นไหมครับ และผมบอกอีกครั้งประจำด้วยว่าจุดประสงค์แรกในการลงทุนมันคือ wealth protection หรือปกป้องความมั่งคั่งครับ ลงทุนยังไงให้อย่างน้อยเสมอที่สุดอะเสมอกับเงินเฟ้อยังไม่ต้องไปคิดถึง wealth creation หรือสร้างผลตอบแทนที่เหนือเงินเฟ้อไปมากกว่านั้นในเบื้องต้นเนาะ และข้อสองครับ ถ้าเรามองในมุมมองของ portfolio management ครับ เราควรกระจายความเสี่ยงไปในหลายๆสินทรัพย์ที่เราเรียกว่า asset allocation ไม่ว่าจะเป็นหุ้นตราสารหนี้ทองคำ เพราะเราไม่มีทางรู้ถูกไหมว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นบ้างในแต่ละปี บางปีเศรษฐกิจดีหุ้นก็ให้ผลตอบแทนดี บางปีเกิดวิกฤตเศรษฐกิจต่างๆ ทองคำอาจจะ perform ได้ดี อย่างปี สอง ปีที่เราเห็นกันชัดๆเนาะ โดยเราอาจจะให้สัดส่วนทองคำไว้สัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตก็ได้ และข้อสามครับทองคำก็ยังถือเป็นเงินทุนสำรองของแต่ละประเทศอีกด้วย เราจะเห็นว่าตั้งแต่ต้นปีจีนก็เก็บทองคำประเทศไทยธนาคารแห่งประเทศไทยก็เก็บทองคำเยอะแยะเลยนะครับมาถึงตรงนี้หลายคนบอกอ่ะอยากจะซื้ออยากจะลงทุนทองคำละปัญหาต่อมานะครับปัญหาของเราใครเป็นบ้างเดี๋ยวลองยกมือนะอันแรกคือขี้เกียจไปซื้อขายขี้เกียจไปต่อคิวที่ร้านทองถูกไหมอันที่สองคือเราไม่มีเงินก้อนอะที่จะซื้อทองแท่งทีละบาททีละห้าบาทเราอยากออมทีละนิดทีละหน่อยได้ไหมแบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วการต้องบอกว่าการลงทุนทองคำในรูปแบบออนไลน์ก็จะเป็นคำตอบเนาะแต่ออนไลน์สมัยนี้เป็นไงดูข่าวแล้วก็กลัวไม่กล้าซื้อใช่ไหมเดี๋ยวก็ข่าวร้านทองออนไลน์นู่นนี่นั่นที่ทองไม่เต็มบาทอะไรนู่นนี่นั่นนะครับและเราจะเลือกที่ปลอดภัยยังไงถ้าเป็นผมเนาะผมขอพิจารณาสี่ข้อนี้แล้วกันถ้าอยากจะซื้อขายทองคำออนไลน์เนาะข้อแรกคือผมจะซื้อขายผ่านสถาบันที่มีความน่าเชื่อถือเท่านั้นเนาะ ข้อสองครับต้องมีทองให้เราจริงๆอ่ะพูดง่ายๆคือเราสามารถถอนออกมาได้จริงณเวลาที่เราต้องการนะครับข้อสามต้องสามารถซื้อขายได้ในราคาตลาดแบบเรียลไทม์นะครับข้อสี่ครับให้ดีด้วยเนี่ยควรจะสามารถซื้อขายได้ทั้งสกุลเงินบาทแล้วก็ ยู เอส ดอลลาร์เพื่ออะไรลดความผันผวนเรื่องค่าเงินถูกไหมบางทีทองโลกพุ่งไปแล้วอะแต่เงินบาทเป็นไงแข็งค่ามันก็ไม่ขึ้นตามถูกไหมล่ะซึ่งไม่ต้องไปหากันให้ยุ่งยากครับคลิปนี้จารย์โจคัดเลือกวิธีการที่ง่ายแล้วก็ปลอดภัยมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับนั่นก็คือใช้ Gold Wallet ของธนาคารกรุงไทยครับซื้อได้ง่ายๆผ่านแอปเป๋าตังทุกคนคุ้นเคยกันดีถูกไหมแอปเป๋าตังนะครับซึ่งต้องบอกว่าตัว Gold Wallet ในแอปเป๋าตังเนี่ยเป็นตลาดซื้อขายทองคำออนไลน์แห่งแรกในประเทศไทยเนาะให้บริการมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ดังนั้นเชื่อถือได้ครับสะดวกเปิดบัญชีได้ทุกวันซื้อขายได้ทุกที่มันออนไลน์ไงอยู่ที่ไหนก็ซื้อได้เนาะถ้าใครใช้อยู่แล้วลองคอมเมนต์ใส่หัวใจลงมาในในในคลิปนี้ให้หน่อยครับและที่จารย์โจชอบมากคือห้าข้อนี้นะครับชอบมากในแอปเนี่ยห้าข้อนี้เลยข้อแรกครับซื้อขายด้วยราคาทองแบบเรียลไทม์อิงกับราคาตลาดโลกณตอนที่กดซื้อขายเลยนะครับข้อสองครับเริ่มต้นซื้อขายถอนตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง บาททองหรือ ศูนย์จุดหนึ่ง ออนซ์ถ้าทองคำแท่งบริสุทธิ์ เก้าสิบหกจุดห้า เริ่มต้น ศูนย์จุดหนึ่ง บาททองก็ประมาณ สี่พัน กว่าบาทขึ้นอยู่กับราคาทองณเวลานั้นๆถูกไหมทองคำแท่งความบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเริ่มที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ออนซ์นะครับก็จะใหญ่กว่าเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเริ่มที่ประมาณ แปดพัน กว่าบาทนะครับก็เหมือนกันครับเป็นไปตามราคาทองคำตลาดโลกณเวลานั้นๆนั่นเองเนาะข้อสามครับที่จารย์โจชอบมากๆคือในแอปเนี่ยเราเลือกร้านทองได้ตามใจเลยนะสูงสุดสามร้านทองครับได้แก่ร้านทอง เอ็ม ที เอส Gold นะครับแม่ทองสุกอะร้านทอง วาย แอล จี Corporation นะครับและร้านทอง Aurora หรือ เอ อาร์ อาร์ Gold Trading เนาะซึ่งแน่นอนว่าเป็นร้านทองที่น่าเชื่อถือและเป็นสมาชิกสมาคมค้า ทองคำไทยนั่นหมายความว่าเราสามารถถอนออกมาได้จริงจากร้านทองที่น่าเชื่อถือแล้วก็เป็นสมาชิกของสมาคมนั่นเองครับข้อสี่ที่จารย์โจชอบอีกอันหนึ่งก็คือเราไม่ต้องวางหลักประกันนะไม่มีค่าธรรมเนียมในการซื้อแล้วก็ขายทองคำด้วยข้อสุดท้ายข้อห้าครับมีฟังก์ชันสนับสนุนเยอะแยะเลยถ้าลองไปเล่นกันดูนะครับไม่ว่าจะเรื่องของบริการข่าวเนาะข่าวเกี่ยวกับทองคำบทวิเคราะห์นะครับจากร้านทองกราฟราคาตลาดทองคำโลกต่างๆและที่สำคัญครับระบบแจ้งเตือนราคาซื้อขายทองคำสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์ผ่านไลน์กรุงไทย Connect ด้วยครับทุกคนที่สนใจนะสามารถอ่านรายละเอียด Gold Wallet เพิ่มเติมหรือสนใจซื้อขายทองคำผ่าน Gold Wallet จารย์โจก็แปะลิงก์ไว้ให้ใน description ของคลิปนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอตอนนี้ได้เลยเช่นกันครับถ้าชอบคลิปเหล่านี้อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจเป็นกำลังใจให้จารย์โจด้วยนะครับและถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ครับจารย์โจรบกวนแชร์ไปให้กับเพื่อนๆแล้วก็คนที่คุณรักกันด้วยแต่ถ้าใครไม่อยากพลาดเกี่ยวกับความรู้เศรษฐกิจการเงินการลงทุนอธิบายเข้าใจง่ายๆแบบนี้ในทุกวันพุธครับฝากกดติดตาม subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ